ต้องตื่นทั้งคืนอ่ะต้องรับโทรศัพท์
คืนนี้กูห้ามนอน
ว่างอะไรกันเนี่ย
ไป
ไปไป
ไปไปไป
ไม่นอน ไอ้เงี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการอะไรวะวันนี้
วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตา
มึงเรียกมาทำไมกลางดึกเนี่ย
เพราะว่าอะไรว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองทุ่มเกือบสามทุ่ม
นี่จะหลับจะนอน
วันนี้เราจะมาตกลงกัน
ว่า
พวกคุณเย้มพี่ชาติพี่สำราญแล้วก็พี่หน่อง เดี๋ยวประมาณดึกๆสักตีสองตีสามหรือว่า
หรือกี่โมงไม่บอก
กี่โมงก็ได้ไม่บอกเกียวจะโทรไปพวกคุณต้องรับโทรศัพท์ตลอดเวลาและตอนคุณนอนคุณห้ามปิดไฟ
พี่หน่องขอร้องว่าพี่หน่องอย่ากลับบ้านเพราะอะไรกูไปบ้านพี่หน่องไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคุณคุณบูลลี่ผมเนี่ย
ไม่แล้วมันนอนนี่อ่ะแล้วมันจะนอนหลับเหรอ
ถ้าสมมติว่าโทรไปแล้วคุณไม่รับสาย
เราจะตามไปกระทืบบ้าน
ตัดไม้ทั้งสองอันครับ
ไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟันอ่ะ
พวกคุณจะไปทำอะไรกันก็ได้กินกาแฟให้มันแบบว่าตื่นตัวหรือใดๆจะทำอะไรก็ได้ให้คุณไม่หลับอ่ะเวลามีโทรศัพท์เข้าไปอ่ะ
โทรโทรต้องรับไม่รับโดนต้องตื่นทั้งคืนอ่ะต้องรับโทรศัพท์
คืนนี้กูห้ามนอน
ว่างอะไรกันเนี่ย
ไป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 
เอ้ยแป๊บนึงนะทุกคนก่อนจะเริ่มมันมีปัญหานิดนึง
โอ้บ้านพี่ไม่ได้เลยว่ะเหี้ยแม่งแบบชุมชนอ่ะมันเสียงดังไม่ได้อ่ะ
บ้านพี่ก็เหมือนกันว่ะเสียงดังไม่ได้เลยเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะว่าเอา
ก็นั่นแหละอย่างที่ได้ยินนะครับก็เดี๋ยวให้นอนรวมกันบ้านนี้แล้วกันแยกกันไปคนละห้องจบ
three twenty-eight A M
อ่าตั้งกล้องมาแล้วใช่ไหมไอ้พวกอันนี้บอกเลยนะว่าไม่ได้แดกกูหรอกแหม มึงก็รู้ว่ากูนอนดึกนอนเช้า ปกติแล้วเนี่ยกูก็ตัดงานเป็นประจำอยู่แล้ว ยังไงกูก็ไม่หลับ กลางคืนอ่ะเขาเรียกว่าคนกลางคืนเว้ย ค้างคาวมันหากินตอนกลางคืน นอนกลางวันนู่น นี่กูจะหลับตานี่กูหลับแล้วนี่กูหลับแล้วเนี่ยเห็นไหมกูก็ไม่หลับ อืมโธ่กันหลุดให้ทิ้ง เป็นไงนี่หลับตาสมมตินอน
จะบ้าหรือไง
ตายเพราะเนี่ยไอ้เหี้ย
ห้ามนอนใช่ไหมได้ ไม่นอน กูเล่นเกมเลยไม่นอน กูไม่นอน
งานเหมือนก็เหนื่อยสัส
ผมไม่ยอมหรอกงานนี้ต้องเป็นผู้ชนะเท่านั้น
ตื่น
มึงมีใครมาทำงี้ให้ดูไอ้เหี้ย
จะตีสองแล้ว
เดี๋ยวเราโทรหายิ้มก่อน
โอเคไปคนแรกเลยตัวเต็งตัวเต็ง ไอ้นี่ยามเก่าไม่ค่อยนอนหรอก
อยู่ทั้งวันทั้งคืนอะ
ยามเก่า
นี่ปวดกล้ามเนื้อตาหมดแล้ว ลูกตายังไม่ลงเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้โห คนยังกูแล้วนอน
นับเรื่องถึงสิบภาษาเวียดนาม อะไรยังไม่ครบเลย
ฮะอุ้ย
ฉันเป็นวันที่ว่างเหลือเกิน
ง่วงนอนแล้ว จะแกล้งเขาแต่ง่วงนอนชิบหาย
ปกติเรานอนดึกเหมือนกัน
ถูกต้อง
World Medical Service Essential สาขาลาดกระบังนะครับ ตอนนี้คุณมีค่าน้ำตาลเกินกว่า สี่ร้อย องศาไอเซลเซียสนะครับ
ไม่ไม่ตอนตอนนี้ ไอ้สัตว์ตอนนี้กูฟาร์มอยู่เดี๋ยวกูตายเฮ้ย
เฮ้ยมึงอ่ะลูกผู้ชายป่ะ คนมีเมียแล้วก็เอาเหรอ มึงชาติชั่ว
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคุยอะไรวะเนี่ย
เวรกรรมทำไมมาเร็วอย่างนี้
ไม่
กูซื้อมาราดไอติมมันไม่อร่อยเลยอ่ะไม่เห็นหวานเลย
อ้าว ไอ้สัส น้ำมันเครื่อง
เฮ้ยผมซื้อมาเขาบอกรสรสช็อกโกแลต
มึงมั่วแล้ว
อ่า
บริจาคตอนนี้คุณจะได้เลื่อนชั้นจากเปรตต่ำต้อยเป็นเปรตผู้มีอันจะกิน
วางสาย สัตว์แม่งรวยเหลือเกินเหี้ยโทรอยู่ได้ โอ้ยขยันเนาะ เออ อะไรของมึงนักหนาเนี่ยโอ้โห โทรจังเลย
มีคำถามมีคำถามตอบหน่อยจะถามว่าในชีวิตเนี่ยเคยเจอเรื่องราวอะไรที่แบบไม่ make sense บ้างไหม
เออมันก็แบบว่าอยู่ๆก็กูก็ทำงานอ่ะนะแล้วมันก็บอกว่า
เอออยากจะแบบว่าให้เราไม่นอนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็โทรป่วนทั้งวันอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นอ่ะ นี่คือเวลามันมันไม่ make sense อ่ะ มึงจะทำทำไมเนี่ย มึงทำทำไม
น่ารำคาญเนาะแม่งไม่ make sense เลยเนาะ ถ้าพี่อยาก make sense พี่ต้องอะไรรู้ไหม
ก็คือต้องวางสายจากมึงอ่ะแล้วกูก็ไปนอน อะไร
ต้องเป็น FINN MOBILE แล้วชีวิตจะ make sense เสมอ
อะไรของมึงเนี่ยมึงมาขายของอะไรเนี่ย อะไรคือ FINN MOBILE
เดี๋ยวจะแนะนำโปรโมชั่นของ FINN MOBILE ให้ฟังฟัง นี่ขอแนะนำ FINN MOBILE คุ้มเยอะง่ายไม่ผูกมัด FINN MOBILE ให้บริการทางออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สะดวกง่ายจัดการทุกอย่างได้ทางออนไลน์ช่วยให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตที่ make sense กับค่ามือถือที่ทุกคนสามารถเลือกเองได้แม้แต่การควบคุมการใช้งานต่างๆ
ถูก
FINN MOBILE มาในราคาที่คุ้มเยอะง่ายไม่ผูกมัด
คุ้มเยอะง่ายไม่ผูกมัด
ไม่มีติดสัญญาใช้แล้วไม่ชอบก็ยกเลิกไปเลย
แต่ว่าอย่างยิ้มเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมาะกับ FINN Extreme มากแพ็กเกจนี้เหมาะกับยิ้มสุดๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมใช้เล่นเน็ตใช้โทรได้เยอะสุดๆแบบคุ้มสุดๆไปเลยเออ
ใช่ คุ้ม
โดยเน็ตเนี่ย max speed ถึงหกสิบกิกเลยทีเดียว
หกสิบกิก
เออสลับใช้ได้แบบไม่อั้นโดยความเร็วเนี่ยยี่สิบเมกะบิตเลยทีเดียวเออโดยที่ไม่ต้องรอแบบว่า
อืม
speed หมดด้วยนะโทรฟรีทุกเครือข่ายถึงหกร้อยนาทีไม่มีตัดอ่ะคิดดูดิ
อ่ะ อ๋อแจ๋วแจ๋ว
เออราคาแพ็กเกจนี้แค่สามร้อยยี่สิบเก้าเองนะเออไม่มีแบบราคาขึ้นอะไรแล้วนะแต่ว่าถ้าเราย้ายเบอร์เดิมมาใช่ปะแค่ใส่โค้ดว่าเฮฟินตรงนี้เลยคุณจะได้ลดไปถึง
เฮ้ย ตรงนี้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
เออคิดดูดิไม่ธรรมดา
ช่ำ
แต่ว่าถ้าเป็นแพ็กเกจ FINN Extreme เนี่ยคุณจะได้ลดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก
ๆอ่ะ
สามร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อรอบบิลใช่ป่ะก็เหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทต่อรอบบิล
เออใช่
นานถึง สิบสอง รอบบิลเลยทีเดียวเออแต่ว่าถ้าสมมติใครที่ชอบแบบเล่นเน็ตอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่ค่อยเน้นโทรอะไรเงี้ยแนะนำนี่ดีกว่า
เออถูก อืม อ่ะ ผมผม
ฟินเน็ต
อืม
อ่าแพ็กเกจเนี่ยก็คือว่าจะเน้นเน็ตอย่างเดียวเลยราคาก็เลยถูกลงมานิดนึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อรอบบิล
โหถูกมาก
มีเน็ต Max Speed ให้ถึง สิบ กิกด้วยนะ แถมยังมีเน็ตที่ใช้ได้ไม่อั้นความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิตให้สลับใช้ได้เอง ไม่ต้องรอเน็ต Max Speed หมดก่อน
แต่ว่าถ้าย้ายมาจากเบอร์เดิมอ่ะแค่ใส่โค้ดเดิมเฮฟินตรงเนี้ยจะได้ลดไปอีก
ตรงนี้
สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคิดดูดิ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย
ใช่เหลือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทต่อรอบบิลอ่ะ
แค่ใส่โค้ดง่ายจะตาย
ก็นานสิบสองรอบบิลเหมือนเดิมแต่ถ้าใครที่แบบเน้นโทรเน้นเน็ตเลยนะแบบฉำๆเลย
ต้องยังไง่
Finn Infinite ค่ะแพ็กเกจเนี้ยคือคุณจะโทรได้ไม่อั้นเน็ตได้ไม่อั้น
จุกจุก
ราคาก็ไม่แพงเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทหาที่ไหนวะได้เน็ต Max Speed แบบไม่อั้นไม่ลด speed โทรได้ไม่อั้นได้ทุกเครือข่ายไม่มีตัดด้วยนะ ถ้าย้ายเบอร์เดิมมาเนี่ยแค่ใส่โค้ดเฮฟินเนี่ยบอกเลยได้ลดไปอีก
ตรงนี้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณพี่
จริงอ่ะ
จริงเหลือแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทต่อรอบบิลน่ะนะสิบสองเดือนอ่ะ
โอ้ คุ้มทุก คุ้มทุกโปร
ถูกจนไม่รู้จะถูกยังไงแล้วอ่ะคือประหยัดมากๆแต่ว่าบางคนเขาอาจจะยังไม่อยากย้ายเบอร์มาอะไรอย่างเงี้ย
ถูกไม่ไหว อืม เอายังไง
ลองลองใส่โค้ดพวกเราไปก่อนก็ได้ก็คือออสก็ได้ลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบบิลแรกเลยนะ ใช้ได้กับทุกแพ็กเกจนะคะและที่สำคัญนี่ต้องบอกว่าสัญญานี่เขาครอบคลุมถึง
อืม
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
สัญญาณครอบคลุมเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัด
แถมเขายังมีแชท support ด้วยอะคิดดู support ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที่สำคัญคือมันไม่ใช่ bot ไง มันเป็นคนไงสายมูสามารถเลือกเบอร์สวยๆ
ดีมาก
เบอร์มงคลได้
กี่บาทกี่บาทบอกมา
ฟรีสิ
ไม่จริงอ่ะ
จริงฟรีค่ะฟรี
เขาให้กันฟรีๆด้วยเหรอวะ
จริงไม่จ่ายตังค่ะเออ
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
งั้นเอาคะน้าหมูกรอบ
ไม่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 คนละอย่าง
เบอร์โทรเบอร์โทร
ก็สามารถซื้อซิมได้ง่ายๆนะคะ ที่ ฟินโมบาย ดอท ไอ โอโดยที่
หรือขึ้นไว้ตรงนี้หรือกดที่ลิงก์ตรงนี้
ใช่เขา ใช่เขาอ่ะจะส่งซิมเนี่ยให้ฟรีเลยนะ ถึงบ้าน ยุคสมัยนี้นะคะ อะไรมันก็แพงอะไรประหยัดได้ก็ประหยัด
ถูกต้อง
เออดังนั้นเนี่ยมาใช้ FINN MOBILE นะคะ ถูกก็ถูกกว่าทั้งเน็ตทั้งโทรเนี่ยได้คุ้มค่ามากขึ้นเลยเออ
ใช่ใช่
บอกแล้วนะคะว่าถ้าเป็น FINN MOBILE เนี่ยยังไงชีวิตก็ make sense เสมอเสมอ
ถูกต้องเอ๊ะ
ตอนนี้ที่มึงโทรมาหากูครึ่งชั่วโมงเนี่ยมึงใช้หรือยังเนี่ย
ใช้แล้วสิ
Many months later.
เอาเว้ย เอาเว้ย
หมดแล้วเหมือนกัน
อืม
อ้าว
รู้เรื่องดิ
ไป ลุยแม่งเลย
ไปเดี๋ยวไป
ถึงเวลาแล้วครับที่เรารอมานาน
เออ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 
นอนนอน
เออเสร็จแล้วเออเสร็จแล้วผมผมรอซิมเด็ดอยู่ครับผมรอซิมโมบายเอ็กซีมอยู่ครับตอนนี้กูเลือกแอร์แล้วกูเลือกแพ็กเกจเอ็กซีมเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ฝันหรืออะไร
โอ้
ร้อนเหรอ
ฮะ
ร้อนเหรอ
เอ้ยหรออะไรเนี่ยกูว่าไม่ได้หลับเลย
ไม่กลับมา
โอ้ยมึงมึงเล่นอะไรได้ไอ้ไอ้แข่งตบหน้าอะไรป่ะหน้ากูโยนไอ้เหี้ย
หลับไหมอ่ะ มา
คุณแม่จังไม่ขายแสง
<laughs> คุณแม่
สวัสดีค่ะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เหรอ ใครครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงอะจังหวัดอะไรคะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ มึงจะบริจาคเท่าไหร่
เออเอาเท่าไหร่แล้ว
สำราญ
กลับบ้านมาหาแม่
แมวตายอย่างไง
ยังไม่ตาย
เพราะว่าแกไม่กลับบ้านมาหาแม่หลายปีแล้ว
พี่สำราญไม่กลับบ้านเลยนะเราก็เลยอยากจะโทรไปว่าเศร้าๆเลยเศร้าเลย
<laughs> นี่มีความเสียงมีความเสียง
ไอ้ยูเคีย
เกลียดตอนความเสียงอะไร
แน่โทรอีกแล้ว
ฮัลโหล นี่บอกสำราญมาลูกเอ้ย
อะไรฮัลโหล
นี่แม่ไงแม่มึงอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่เมื่อไหร่จะใช้
โอ้สำราญด้วยมาใช้นี่น้องแล้ว
ไม่ส่งตังค์มาให้แม่
อย่างของผู้สูบัตรเนี่ยอะไร
แม่บ้านเจ้าโถจากสุรินทร์โอ้ยโอ้ย
อะไรมึงมึงมึงโรคจิตเลยพวกนี้
โอ้ยไอ้สำราญไอ้ไอ้สารเลวลูกไอ้ทรพี
อะไรมึงไม่พูดเป็นตุเป็นตะพูดไปเรื่อย
ไม่รับแล้ว
ล่าราชาพนักกิจหมดเลยไหม ไอ้ตั๊ด
ไป
เจอคุณแน่
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เอากูออกไปก่อนมึงลุกมาเดี๋ยวนี้แกตุ้ย โอ้
นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ยังไม่หยุดใช่ไหม
จะตุยล้อ จะตุยล้อหลังหลุดเขาสั่งคุณห้ามนอนเออแต่เช้าแล้วมึงไม่เลิกโทรเลยเหรอ อ้าวหลับซะแล้ว
ทำอะไรแกดีวะ
เอามอไซค์เบิ้ลเลยมาเข้าหน้า
ได้ ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวก็ฆ่าคนได้
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
แล้วเราก็ได้นำพาแม่พี่สำราญมาจากสุรินทร์
สวัสดีเจ้าฉันเป็นแม่ค่อยลูกหลานนี่นะลูกเอ้ย
ไอ้เลวนี่ต้องให้แม่มาตาม
ไอ้เสือนี่
จะขับมอไซค์ทับขามาเลยเหรอ
โอ้ยแม่มึงใช้แพ็กเกจเอ็กซ์ตรีไม่เหี้ย
ยายแยก
อุ้ยอ้าว
ลอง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 
แล้วต้องเบอร์ด้วย
ทับดับ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
แม่แม่ใช้เดือนละสามร้อยเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยพาถุงมาเล่นเลยท่าน
เขาตกลงกันว่าไง
ไปไปโอ้ยไปตั้งแต่นู่นรถพัทยาแล้วไอ้เหี้ยก็คนจะนอนคนมันง่วงไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เถียงเถียงเถียง
หาเขาอาบน้ำหน่อยไป
ไม่ดูแล้วเขาน่าจะง่วง
อาบน้ำ
อาบน้ำ
เขาชอบอาบน้ำไปเรียกหน่วยปฏิบัติการแก๊งเรามาให้หมด
เดี๋ยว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 อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลับใช่ไหม
ไอ้บอกกูหลับเอาไอ้เหี้ย
โอ้ยผ่าน
ไอ้เหี้ยใครหลับไม่หลับ
หลับ
หลับที่ไหนอ่ะคุณหลับไม่หลับไอ้บอกมาไอ้เหี้ยไม่ไม่หลับไม่หลับคุณหลับคุณหลับ
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้สัส
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้หลับ
อ้าวทำไมมึงหักหลังกันอย่างนี้ล่ะ
มาด้วยกันเนี่ย
ไม่หักหลังกันอย่างเงี้ย
แล้วพวกมึงไม่นอนกันเลยเหรอเนี่ย
อ๋อนอนแล้วตื่นแล้ว
เนี่ยที่จริงเราแกล้งกันวันนี้จริงไม่ make sense เท่าไหร่ถูกต้องดื่นๆใครมารับโทรศัพท์
ก็ใช่แต่มึงนี่แหละ
อันนี้ไม่ make sense แต่ถ้า make sense ต้องนี่ FINN MOBILE ครับเพราะถ้ามี FINN MOBILE แล้วชีวิตจะ make sense เสมอ
ว่า
อย่าลืมไปใช้กันเยอะๆนะครับเรามีโค้ดส่วนลดให้ด้วยทั้งเน็ตทั้งโทรคุ้มโคตรหรือใครสนใจ FINN MOBILE แพ็กเกจอื่นนะครับก็กดดูได้เลือกเอาได้เลยดีทุกแพ็คเจ๋งทุกแพ็คเพราะว่าคุ้มเยอะ
ง่ายและไม่ผูกมัด
ไม่ติดสัญญาด้วยลองแล้วไม่ชอบ
ก็
ยกเลิกได้
ใช่
ใครสนใจอยากได้อยากซื้อกดเข้าไปที่นี่ ฟินโมบาย ดอท ไอ โอ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับส่งฟรีถึงบ้านและติดตามโปรโมชั่นพิเศษได้ก่อนใครนะครับที่ไลน์แอดตรงนี้ ฟินโมบายตรงนี้ add เข้าไปเลยนะครับ
ครับผม
เผื่อเขามีลดอะไรแบบโอ้โหแค่นี้ก็ลดไม่ไหวจะลด
ถูกแล้วถูกอีกแล้ว
ลองเอาง่ายๆลองไปเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าที่ไหนมีถูกกว่านี้ที่ไหนมีดีกว่านี้นะครับทุกคนกดเข้าไปลิงก์ใต้คลิปเลยครับถ้าอยากใช้ FINN MOBILE นะครับแพ็กเกจดีๆดีทุกแพ็กเกจครับๆถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
จริง
subscribe นะครับ
ครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ